บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงตลาดนัดมาฮาตอนสัตว์เลี้ยงหรรษา
เอาหมาจ้ะพี่หมาหมาไม่จ้าหมา
ที่รักจ๋า
หมาจ้า
อะไรอะคะ
ดีๆครับ
โอ้ยโอ้โห
ตัวเอง
เดี๋ยว นี่ ถ้าไปโลกลับบ้านเถอะไป
เขาอยากเดินแต่ตัวเองก็เอาใจเขาหน่อยสินะตัวเองนะตัวเอง
ก็เอามาแล้วไง
ก็เขาไม่อยากเดินตัวเองก็ดึงเขาไปหน่อย
ที่รักอย่าทำเป็นเด็กสิคะ อยากได้อะไรนักหนาเนี่ย
ก็วันนี้วันเกิดเขาอะตัวเองเขาอะไม่เคยขออะไรตัวเองเลยอะวันนี้ขอตัวเองหน่อยได้ไหมล่ะนะ
นี่ที่รักอยากได้อะไรนักหนาเนี่ยขอทุกถึงอย่างให้หมดทุกอย่างเลยจะมาเอาอะไรอีกอะนี่ถ้าไม่ติดเป็นเพื่อนแม่นี่เลิกมาแล้วเนี่ย ฮะ
ตัวเองก็ดูแลเขาหน่อยสิถ้าตัวเองทิ้งเขาก็ไม่มีใครเอาเขาแล้วนะ
อยากได้อะไรที่รักบอกมาเลยดูหนังไหมดูหนังไหม
โอเคโอเคไปดูหนังไปดูหนังไปดูหนังนะนะนะไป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 
หมา
ฮะ
หมาไม่หมา
จะดูหนัง อ้าว ดูให้เต็มที่อยากดูเรื่องอะไรเอาเลย
อ้าวผมก็อยากขายพอดีเลยครับ
นี่ใช่พี่แอ๊ดคาราบาวครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มีหนังเรื่องอะไรบ้างพี่เสกโลโซ
มีทั้งหนังมีทั้งคอนเสิร์ตเลยครับพี่น้องครับ
จริงป่ะพี่อ่างเถิดเทิง
อุ้ยแหลมแหลมทุกเรื่องเลย
วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างสารินี
อุ้ยจะดูเรื่องอะไรก็บอกมาที จะได้ขายให้
โอเค
เฮ้ยตัวเองไหนๆก็จะซื้อแผ่นอย่างนี้แล้วอะเอาแบบ
พี่
โรแมนติกที่บ้านอะ
เฮ้ยพี่
ฮะ
มีหนังเอกไหมหนังเอก
เอ๊ะเหรอเข้าทางเลยนี่พี่เอาไปดูให้ได้
อะไร
ไอ้มดเอ็กชูวาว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 
คุยกันตรงๆเลยนะเอาหนังที่แบบมันฟันกันอะมันฟันกันน่ะ
มันฟันกันว่างั้นเถอะ
โอ้ย
อ้าว นเรศวร ฟันตั้งแต่ฉากแรกเลย
โหตัวเองไม่ดูไม่เดินแล้ว หนังอะไรก็ไม่รู้
อะไรของพวกพี่เลย
ตัวเอง ไม่ดูหนังแล้วว่าเอางี้ตัวเอง
เอาอะไร เอาหมาใช่ไหมซื้อหมานะ
ซื้อหมาตัวเองเวลาซื้อไว้เถอะเวลาตัวเองไม่อยู่บ้านน่ะเขาเห็นหน้าหมาแล้วเขาจะได้นึกถึงหน้าตัวเองไง
โอเคโอเค คุณครับ
ค่ะพี่
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
<coughs> ค่ะเอาตัวไหนอะคะพี่
เอาตัวไหนที่รักบอกเขาเลย
อยากได้หมาพันธุ์ที่แบบเวลาเอาไปไหนไปด้วยกันแบบโผล่มาจากกระเป๋า
ค่ะ
แล้วก็ดูดีหมาพันกระเป๋าหมาพันกระเป๋าเฮ
ค่ะ มีค่ะพี่
เฮ้ย
้ย
เอามา
นี่เลยค่ะ
อะไรฮะ
ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
หมากระเป๋าไงคะ
หมากระเป๋ายังไง
อ่ะนี่อะไรคะ
หมา
อ่ะอันนี้อะไรคะ
กระเป๋า
กระเป๋า
รวมกันเป็น
หมากระเป๋า
อุ้ยฉลาดค่ะ
เฮ้ บ้าหรือเปล่า
อ้าว
มีพันธุ์อื่นไหมพันธุ์บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
ให้รับตลอด
พันบ็อกเซอร์เหรอคะพี่จัดให้เลยค่ะพี่ นี่เลยค่ะพี่
ว้าย แต่ละอย่าง
ค่ะ
อะไรครับเนี่ย
หมาพันบ็อกเซอร์
มันจะพันบ็อกเซอร์ไงอะ คุยกับใครอะ คุยกับพวกผมไหมเนี่ย
พี่รู้เรื่องไหมล่ะ
คือ
ไม่เป็นพวกเดียวกันเลยอ่ะช่างมาเถอะ
ทำไมดูหดหู่อ่ะ
นี่คุณเลี้ยงหมาหรือหมาเลี้ยงคุณอีกทีครับเนี่ย นี่ไหวไหมครับเนี่ยที่รัก
ค่ะ
เฮ้ยผมว่าเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับหมาแบบนี้คุณอย่าไปซื้อเลย
เอาเป็นอันนี้มันธรรมดาไปมีหมาพันธุ์แบบเมืองนอกอ่ะ import เข้ามาอย่างเงี้ย
โอ้ import อยากได้ import แล้วค่ะ
ขึ้นเครื่องมาเลยป๊าบเป็นหมาที่เอามาจากเมืองหมาฝรั่งมีไหม
โอ้ขึ้นมา หมาฝรั่งใช่ไหมคะพี่
หมาฝรั่ง
รอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเอามาให้นะคะขนฟูฟู
ขนฟูเลยนะ
โอ้ยที่รักเอ้ย
โอเคค่ะ
วิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่รัก
แล้วสนามหน้าบ้านเราโอ้โห
โอ้โหมันคุยแล้วก็ขี้สนุกเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะพี่มาแล้วตัวนี้นี่เก่งมากเลยนะคะ
อุ้ย น่ารักว่ะ
บินข้ามมาฟาบเลยค่ะพี่
โอ้บินมาเลยกุ๊ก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 
ใช่ค่ะเอามา ลุกลุก ยืนที่ยืนสองขา
อ้าว
อ้าว ไอเวฉี่รถขาเจ้าของซะแล้ว
อ่ะลุกลุกอ่ะ นี่เป็นไงคะ
ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ยืนได้ด้วยค่ะพี่ยืนได้ด้วยค่ะ
มาจูงมาตรงนี้หน่อยสิจูงมาตรงนี้หน่อยตรงนั้นเราไม่ถนัด
ตรงนี้ก็ได้ตรง
เดี๋ยวผมจูงเองมา
จูงมาตรงนี้
นี้ก็ได้ค่ะ
ดึงมาตรงนี้สิที่รักเราไม่กล้าเดินไปเดี๋ยว จูงมาตรงนี้
ลุกขึ้นดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไงคะ
ชิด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 
โหพี่ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ชิดอะไรอีกอะพี่
เอาเล่นให้มันเหมือนหมาสิเล่นตามบทดิทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ เฮ้ยพี่ผม พูดตรงๆเลยนะพี่นะ
อะไร
25 ปีในวงการบันเทิงของตั๊กบริบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นะพี่
เฮ้ยคุณอย่า
อะไรเนี่ยพี่ฮะใส่ชุดหมาได้ยังไงพี่
อย่า ก็เล่นตามบทตามสคริปต์เขาไงนี่น้องเอ๋เขาบ่นไหมเขาเล่นเป็นแม่ค้าขายหมาไม่พูดอะไรเลย
นี่ไงจะบ่นอยู่เนี่ยไม่มีโอกาสให้บ่นเลยพี่
อ้าว